เอา โดนโดนโดน โอ้โห กาด อยู่
เอ้าแต่ปลาด้วยเหรอ
ได้ไปแล้ว ก็สวัสดีนะทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะวันนี้ก็มาเดินปลาช่อนคลองอีกแล้ว อันนี้ก็จะเป็นหมาย คลองบ้านม้าบนนะครับก็ไม่เคยมาก่อนนะ เดี๋ยวนี้ต้องมาลองตามหากันดูคลองนี้ นี่ก็มากับน้าโต้งนะครับแล้วก็โปรกีมแกน่าจะเดินละเนี่ยโปรกีมเดินละน้าโต้ง สีน้ำมันก็จะ ใสๆหน่อยนะ
ช็อกโกแลต
นี่นะครับน้ำ <laughs> ใสๆหน่อยนะเดี๋ยวลองหาดูนะเพราะว่าพวกปลาช่อนมันก็ปรับสภาพอยู่ได้นะสำหรับแบบนี้นะ ช่อนกรุงนะครับมันจะอยู่ได้ <laughs> ก็น่าจะพอมีตัวอยู่นะต้องลองหาดูนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวไปลุยกันเลย ชุดที่ใช้ก็เหมือนเดิมนะครับก็ เป็น คันโบนนะครับรอกอัลฟาแอร์นะครับก็ตกแบบ เท็กซัสนะครับ เท็กซัสนะ ปลายางเท็กซัสนะครับ ไปลุยกันดีกว่า ยังไม่ได้จูนรอกนะ เดี๋ยวลองจูนก่อน ก็ลักษณะหมายงี้ก็ น้ำมันค่อนข้างน้อยด้วยนะก็น่าจะตีง่ายนะคือตีชิดฝั่ง ชิดฝั่งกับล้อข้าง เป็นสะพานฝั่งเดียวนะครับ แล้ว กบดำน้ำกบดำน้ำกบอันนี้อะไรนะกบอะไรกบดำน้ำนะกบดำน้ำ
โอ้ดำน้ำ
บายโปรกีมนะ มีขายแล้วนะบางใช่ป่ะตัวกี่บาท
ยัง ไม่มี
ยังเหรอรุ่น test อยู่
ยัง test อยู่ยัง test อยู่
test อยู่
เฮ้ย ปล่อยดีไหม
แล้วเตเก็บป่ะ
แสดงว่ามีตัว
เฮ้ย กัดกบดำน้ำ <laughs> ได้แล้วหนึ่ง มาแล้วกบดำน้ำมาแล้วโห ใต้สะพานโคตรเจ๋งไงน่าโดนมาก ก็ถ้าคลองมันไม่กว้างนะครับเราใช้วิธีเคาะเอาก็ได้นะ เพราะว่าถ้ากอมันก็ เก็บเร็วนะครับก็ใช้วิธีเคาะเอา ยังโดนผมแล้วเนี่ย
เดี๋ยว สวยอยู่เนาะ พอ
น่าโดนนะช่วงคลองแยกๆอย่างนี้นะ เป็นเหลี่ยมๆอย่างนี้นะ ตีเลยตีเลยผมหมุนมาถึงนี้แล้ว น่าโดนนะเหลี่ยมนะ เสร็จโปรกีมแน่เลย
เป็นโตพวัฒนา
โอ้น่าโดนนะครับ เงียบไว้ เงียบ ก็สรุปนะครับผม ไม่กัดเทกันนะกัดแต่กบดำน้ำนะ เดี๋ยวเราไปกินข้าวนะครับเดี๋ยวก็ หาข้องใหม่ต่อ วันนี้ต้องรอดนะครับ <laughs> เอาไว้มะ นี่ไงบัง
เอาแล้วเอา
โดนโดน โดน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 โอ้โห
ตัวเท่ากันเลย
เบ็ดแทบหัก โดนแล้วนะครับโอ้โหเบ็ดแทบหักอะคัดตัวเนี้ย ปล่อยไปนะครับตัวเล็กโหเล็กมากรอดแล้ว ดีนะแย่งโปรกีมตีแล้วเมื่อกี้ผมไม่แย่งโปรกีมตี <laughs> ไม่ได้ นี่เหรอนี่ก็เนี่ย
เนี่ยเราเดินเข้าข้างในเนี่ย
เข้าในต่อนะครับ ไปดูเปล่า ไปดูเหรอ มา อะไรวะนะ
วันนั้นหลุดไซโลตรงนี้ ตรงนี้เลย
ไซโลเลยเหรอ
เนี่ยหลุดโล
นี่ต้องกัดแล้ว ไม่อยู่ตัวเล็กนี่ว่ะ กัดแล้วเบนไม่เปิด สองคนไหวไหมเนี่ย โอ้กัดแล้ว โอ้ย โอ้ฮะ
ไม่เอาอ่ะ
ไม่อยู่ดิ
นึกว่าไม่เอา
ดูดิ อย่าหาผมใจร้ายนะ
โอ้ ไป
ได้ลูกกระตาปลามาเฉย ขอโทษ
มันติดช่วงนี้หรือเปล่า กาบมะพร้าวเกี้ย
สงสัยนะ ขอโทษครับ <laughs> โอ้ขอโทษเลย หลุดไปนะ หายากนะครับปลาตอนนี้ นี่จะกี่โมงแล้วเนี่ย10 โมงจะ5 โมงก็ได้ตัวเดียวเลยนะครับ ไม่ง่ายนะสำหรับ Street Fishing นะครับบางทีวันไหนไม่เจอก็ไม่เจอนะ กัดอีกแล้วนะครับ กัด กัดอีกแล้วสายวิ่งด้วยเมื่อกี้แต่วัดไม่อยู่ครับ กัดดีนะเลยช่วงนี้ที่เดินเข้ามาเนี่ยกัดค่อนข้างดี กัดไม่อยู่
ปลาไม่ชอบก็อยู่อย่างนี้ ผมเป็นปลาผมก็อยู่อย่างนี้
เนาะน่าอยู่นะ พูดถึงอะมันมีที่หลบมีอะไรไง
ร่มรื่นดี
ลมเลยไม่ร้อน
นอนดักกินปลาไม่ปลา
แต่ไม่อยู่กัน
โอ้โห ไม่ฟ้าลบหน่อย โอ้โห
กัดอยู่คนเดียว ตกคนเดียวก็ได้โปรกี้ผมมาดูก็ได้นะทีหลัง ผมมาเดินเป็นเพื่อนก็ได้นะทีหลังผมไม่เอาเบ็ดมาหรอก มีแต่ปลาโบกีไหมไม่มีปลาคนอื่นเลย <laughs> กัดครับกัด โอ้โห เชี่ยดึงสวนไปเลย ว้าว โอ้ ขาดนะมันดึงสวนไปเลยนะไม่อยู่ หลุด ปอปลาตากลม กัดไม่โดน กัดโดนอยู่ครับแต่มันไม่โดนตัวเบ็ดนะ กัดครับกัดครับ อุ้ยเม็ดติด กัดกัดสายมันพลาดนะ อยู่วะ สายมันพลาดนะ หายแล้ว โอ้ยกัดเลย นี่ฟองเต็มเลย อยู่นะครับยังอยู่นะ สายวิ่งอยู่นะ อยู่นะครับ อยู่นะ โอ้โห โอ้โหนู่นนะ มันพามุดไปตรงนี้นะ หลุดอีกแล้ว นู่นนะครับไปนู่นแล้ว โอ้ยังอยู่นะครับ เดี๋ยวนะปลายังอยู่ ไม่ต้องจับคันให้หน่อย มันพาอ้อมนี่ เมื่อกี้มันดิ้นอยู่ โอ้นี่
โอ้ย
โอ้ยได้แล้ว
โอ้ยมีไฟด้วย
เฮ้ย อันนี้ก็ตัวใหญ่
เอ้าแต่ปลาด้วยเหรอ
ได้ปลาแล้ว
กว่าจะหาเจอไง
นึกว่าไม่อยู่แล้วด้วย พันอยู่ในกอนั่นไง เงียบได้แล้วโอ้ย ปลาผมกี่ตัวเนี่ยในเนี้ย ปลาผมหมดเลยเนี่ย
ใช่ปลาผมพูดหมดเลย
นะปลาผมหมดเลยนะ โอ้ย
กว่าจะได้ไง
คิดว่าไม่ได้ด้วย มันพันอยู่ในอันเนี้ยใบเนี้ย เป้าหมายแล้วเห็นเป้าหมายแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นเป้าหมายแล้ว นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เดี๋ยวตัวนิดเดียวก็เอา
ปากปากปาก
หลุด
ปากไงเป็นไงเป็นไงเป็นไง
เฮ้ยยังอยู่อ่ะ
เป็นไงเอ้าหลุดเฉย โปรเกม
ฮะ อะไร
ปลา
ตัวขนาดนี้เปล่าดีแล้วตกอ่ะ
เห็นไหมเห็นไหม
เฮ้ยเอามันลงน้ำไปดิ
มันไม่ผมจะลงยังไงล่ะ เอาจริง ปลดออโต้ แล้วน้องก็ไม่ยอมลงน้ำ ไม่เอาขึ้นมาครับตัวมันเล็ก ไป น้ำมันน้อยนะครับบางทีนะปลาเล็กๆมันจะอยู่ตามพวกผักพวกไอ้ขยะอะไรพวกนี้นะลองตีดูนะครับ ตีล้องข้างพอนะครับเพราะตีตรงนู้นก็พอตีได้นะแต่มันไกล <laughs> เราลองหาปลาข้างๆนะครับ นั่นไงนั่นไงนั่นไง เก่งเด็กกันอีกแล้ว ส่วนมากก็ ถ้าอย่างนี้ส่วนมากปลาจะไม่ใหญ่นะ อาโต้ง นายโต้งนายโต้งทำอะไรเนี่ย นี่คอกไหนเนี่ยปลาคอกไหม
สงสารมันว่ะนะพระ
ฮะ
สงสารมันว่ะ มากัดเหยื่อทำไมไม่รู้
อีโต้ไงอีโต้ไง ดูนะปลาคลองนี้นะโหกัดโหดมากตัวนี้ครับ ไม่ต้องส่งเลยนะ ยังผมไม่ได้ส่งเลยนะกัดติดเลยนะครับดูดูดูสายปลาเลยพอดีไม่ได้เปิดกล้องนะพอดี เดินมาไม่คิดว่ามันจะกัดนะตามมากัดติดเลย ไม่ต้องส่งเลยดูตัวสิ โอ้ปล่อยไปนะครับ ก็สภาพน้ำอย่างนี้ก็ จะประมาณนี้แหละตัว กัดอยู่เลยนะ พอดีไม่ได้เปิดกล้องนะครับ ไปเดี๋ยวหากันต่อ ก็จบแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็ มาจบวันที่ คลองข้างมอเตอร์เวย์นะมันเป็นคลองลอกนะก็เตรียมกันไปสักพักแล้วแหละ ก็มันไม่มีกัดนะครับก็ เย็นแล้วนะครับก็ต้องกลับละ วันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ จริงวันนี้ก็ตกหลายคลองนะก็ได้บ้างไม่ได้บ้างก็เปลี่ยนคลองไปเรื่อยนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับนะทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ